เรื่องมิจฉาชีพออนไลน์ยังเป็นประเด็นที่ผมต้องเอามาพูดเอามาเตือนคุณผู้ชม อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเทียบกันระหว่างคดีฉกชิงวิ่งราวที่อยู่บนโลกของความเป็นจริงกับการก่ออาชญากรรมไซเบอร์ออนไลน์เนี่ยนะครับต้องใช้คำว่าสถิติค่อนข้างแตกต่างกันนะครับเราจะเห็นว่าการก่ออาชญากรรมในโลกไซเบอร์ในโลกออนไลน์นั้นเข้าถึงเหยื่อได้ ทีละเป็นจำนวนมากๆแล้วก็มูลค่าความเสียหายเนี่ยนะครับ สูงมากล่าสุดโฆษกรัฐบาลก็ออกมาเตือนนะครับเรื่องของโครงการคนละครึ่ง มันเกิดเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยเวลามันจะก่อเหตุเนี่ยนะครับมันจะหาโอกาสหรือช่วงเวลาของสถานการณ์ที่เหมาะสม คำว่าเหมาะสมไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าจะเป็นตอนเช้ากลางวันกลางคืนเหมือนกับวิธีคิดของโลกสมัยเดิมๆนะครับ มันจะหาโอกาสก็คือ เวลาที่มันมีข่าวสาร มันมีมาตรการต่างๆของรัฐออกมา ซึ่งเป็นมาตรการจริงนะ แล้วมันก็จะมาสวมรอย เพราะมันจะทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อได้ง่ายเช่นเหยื่ออาจจะไปดูข่าวมาบอกว่า เฮ้ยมีโครงการคนละครึ่งเฮ้ยมีฉีดวัคซีนเฮ้ยมีการแจกเงินเพิ่มเติม มิจฉาชีพก็จะเข้าไปสวมรอยอ้างว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในโครงการหรือว่ามาตรการเหล่านั้นแล้วหลังจากนั้นก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ครับ เข้ามาในมือถือของคุณผู้ชมหรือบางคนเนี่ยนะครับโทรเลย ไม่รู้มันไปเอาเบอร์มาจากไหนทั้งโทรทั้งส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับหลังจากที่มันโทรหรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกเลยว่าคุณยกตัวอย่างเช่นเอาล่าสุดเลย คนละครึ่งที่เขาจะแจกเงินให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะรวมเป็น สี่พันห้าร้อย แต่เป็นคนละครึ่งเฟสสามนะเฟสสี่ไม่มีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ เงินจะเริ่มเข้าเนี่ยตั้งแต่วันที่เอ้ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย นี่คือข่าวข้อเท็จจริงนะข่าวข้อเท็จจริงแต่ปรากฏว่าอยู่ๆมิจฉาชีพก็อาศัยช่วงเวลาจังหวะนี้แหละครับส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าเนี่ยคุณก็จะได้นะเงินคนละครึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย นู่นนี่นั่นแล้วก็จะประกบลิงก์มาให้บอกให้กดแล้วกรอกข้อมูลไอ้ตรงนี้แหละครับสำคัญนะถ้าไปหลงเชื่อแล้วก็ไปกรอกข้อมูลต่างๆในลิงก์แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็อาจจะถูกดูดข้อมูล นะทั้งชื่อนามสกุลรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ข้อมูลที่ควรจะเป็นความลับแล้วมิจฉาชีพก็จะใช้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย ไปทำผิดกฎหมายไปแฮ็กไปหาผลประโยชน์จากคุณผู้ชมเป็นต้น นะคุณผู้ชมเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอามาย้ำกันตรงนี้ล่าสุดเนี่ยโครงการคนละครึ่งเขาไม่ได้มีให้ไปกรอกอะไรเพิ่มเติมนะครับเขาจะเติมเข้าไปเลยสำหรับคนที่มีสิทธิ์อยู่แล้วถ้าตอนนี้มันเหลือสิทธิ์อีกประมาณแสนกว่าที่นั่งนะครับถ้าใครอยากที่จะได้คนละครึ่งถ้าได้รอบนี้ท่านก็จะได้ สามพัน เดือนพฤศจิกายนอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นะสำหรับคนที่จะไปสมัครใหม่นะครับก็ไปสมัครได้เว็บไซต์คนละครึ่ง เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาเรื่องนี้มาเตือนบ่อยๆก็เพื่อต้องการย้ำนะฮะย้ำว่าอย่าไปหลงเชื่อคุณผู้ชมก็ช่วยกันแชร์ออกไปด้วยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับคนใช้โครงการคนละครึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนนะครับครึ่งประเทศ นะคนใช้มากกว่าครึ่งประเทศก็ไม่อยากให้เสียท่าแล้วก็ต้องมา ถูก เขาเรียกว่าอะไรหลอกเอาเงินไปพอหลอกเอาเงินไปปุ๊บเนี่ยนะครับตามตัวยากครับในโลกไซเบอร์ตามตัวยากครับไอ้ทุกวันนี้ที่จับกันเกี่ยวข้องกับไซเบอร์ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกหลอกลวงการตั้งวงแชร์ออนไลน์พวกขายของสินค้าออนไลน์ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวการพวกโอ้โห ตัวการพวก เอส เอ็ม เอส เนี่ยตัวการพวกโทรศัพท์เนี่ย ผมเคยนำเสนอไปแล้วไงครับว่าวันหนึ่งเหยื่อคนหนึ่งนะครับไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็โทรศัพท์ไปหาโจรเนี่ยให้ตำรวจระดับสารวัตรฟังอ่ะไอ้โจรมันมากวนตีนตำรวจอ่ะบอกว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนประยุทธ์จันทร์โอชาคุณมีอะไรหรือเปล่าคุณจะจับหรือเปล่า เห็นไหมมันยังกล้ากวนขนาดนี้คุณผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ต้องทำงานอย่างหนักก็ต้องพิสูจน์ฝีมือรัฐบาลก็เหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่นะของประเทศนะครับถ้ามองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงนิดๆหน่อยๆเนี่ยอันนี้คือเป็นวิสัยทัศน์ไม่ได้ นะตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในฐานะสื่อมวลชนก็เอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับมาเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเพราะฉะนั้นก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับว่า โครงการของรัฐเขาไม่มีหรอกครับที่จะไปโทรหา เขาไม่มีหรอกครับที่จะไปส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็บอกให้คุณผู้ชมกดลิงก์ใน เอส เอ็ม เอส แล้วไปกรอกข้อมูลอะไรก็ไม่รู้ นะให้ชัวร์สุดนะครับก็ติดตามข่าวสารผ่านทางโทรทัศน์นะผมย้ำก่อนนะโทรทัศน์ช่องหลักๆไม่ได้ดูถูกโซเชียลนะแต่ว่าโทรทัศน์เนี่ยเขามีกระบวนการที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ หรือก็หาติดตามเอาจากสื่อโซเชียลหรือว่าเพจที่มีตัวตนที่มีความน่าเชื่อถือ นะไม่ได้บอกแต่ว่าต้องมาติดตามผมยุคลวิเศษสังคนเดียวนะ อีกหลายคนก็มีความน่าเชื่อถือแต่เพจไหนคนไหนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือไม่มีที่ตั้งไม่มีตัวตนนะคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณนะหรือถ้าจะให้ผมแนะนำก็คืออย่าไปติดตามเลยครับ ถ้าจะติดตามข่าวสารดูสื่อหลักนะ คนที่เขามีตัวตนจริงๆมีสถานะจริงๆเนี่ยจะดีที่สุด นะมีสถานะที่ตั้งตัวตนสามารถติดต่อได้อะไรแบบเนี้ยนะ สำหรับเพจหรือ YouTube หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันติดต่อไม่ได้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับไม่มีช่องทางไม่รู้จักว่าเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยขนาดขนาดขนาดเรื่องพื้นฐานเนี่ยเขายังพยายามปิดบังเลยเพราะนั้นเนี่ย เลือกติดตามในส่วนที่มันถูกต้องดีกว่าเพื่อความอะไรฮะเพื่อความปลอดภัยของตนเอง แล้วเอาไปบอกต่อไปแชร์ต่อให้คนรอบข้างได้รับทราบด้วยนะครับผมก็มาย้ำเตือนกับคุณผู้ชมนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะ ทีมข่าวยุคลอ่ะก็ขายเลยดีวันนี้ขออนุญาตขายแหนมอีกงานหนึ่งแล้วกัน พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับแหนมยุคลชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะถ้าคุณผู้ชมอยากเอาสั่งเอาชัวร์นะครับเข้าลิงก์ไลน์ด้านล่างนะด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับแล้วก็สั่งในลิงก์ไลน์เลยสั่งในลิงก์ไลน์นะครับสั่งนู่นสั่งนี่ว่าไปเพราะเรามีของเยอะนะครับทั้งไส้อั่วหมูหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาร้าแคบหมูกล้วยฉาบมีทั้งรสเนยแล้วก็รสหวานนะครับสั่งเลยครับอร่อยแน่นอนครับหรือเข้าไปใน inbox เพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้แต่เอาชัวร์สุดเนี่ยผมถึงบอกไงครับว่าอยากจะให้ไปสั่งใน inbox หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์ สั่งในไลน์เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับแต่มันจะช้าไงเพราะทีมงานเขาต้องเลื่อนหาว่ามีคอมเมนต์สนใจตรงไหนบ้างและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถึงจะเข้าไปทักคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องดึงเข้าไลน์หรือไม่ก็ต้องดึงเข้า inbox นะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับแต่เอาชัวร์เนี่ยลิงก์ไลน์ดีที่สุดนะครับแหนมยุคลนะครับผมก็ ไม่รู้จะโม้ยังไงละมันอร่อยอ่ะคุณผู้ชมต้องลองสำหรับใครที่ยังไม่เคยกินเพราะว่าคนที่เขาเคยทานไปแล้วเนี่ยเขากลับมาสั่งซื้อกันหลายคนเลยนะครับบางคนสั่งซื้อสองชุดสามชุดบางคนไปห้าชุดสิบชุดยี่สิบชุดก็มีนะ ผมกล้ารับประกันนะครับว่าแหนมยุคลเนี่ยอร่อยจริงนะครับอร่อยจริงไม่ได้โม้ เออขอยืมคำพูดของใคร คุณบาสสมรักคำสิงห์อร่อยจริงไม่ได้โม้นะ นี่ครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งชุดมีสิบชิ้นทำวันละไม่เกินแปดสิบชุดเพราะว่าจำกัดออเดอร์อยากให้ได้ของที่ดีที่สุดเอาไปขายให้กับคุณผู้ชมนะครับและก็ได้สนับสนุนชุมชนทีมข่าวรถข่าวปันสุขด้วยนะครับนะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ